ผ่านอุ๊ยตอบคำถามเก่งมาก นางสาวสวัย วัด โอ้โห สวัยวัด คุณส้มครับ ยินดีด้วยคุณส้มได้อะไรเอ่ย สองใบเอามาใบเดียวสสิการ สสิการช่วง ยกมือมาแล้วมารับด้วยสสิการ ช่วงชัย ใช่ไหม นุ่นกำลังมาสสิการ ถูกคนนะฮะสสิการ เบอร์โทรสองเบอร์ สุดท้ายไปเลย50ตอบคำถามเก่งมาก เด็กชาย กนกกร สุทธิกุล โอ้โห ได้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยได้อะไรอ่ะ นี่ได้อะไรได้อะไร หูฟังรับเลยครับ รับเลย โอ้โหรอตั้งนานดูสิ ข้าวเหนียว20 โลมาแลกกัน วันนี้เขาก็ให้ข้าวเหนียวมาด้วย อะไร หยิบเลย คุณเพียง คุณเพียง มีเพียงเดียวแน่นอน ถ้ามีสองเพียงผมยกเลิกเลยอ่ะ รับเลยนะครับ เด็กชายกสิเดชจันทคามคุณไหม คุณ ไปต่อเลยนะ คุณสุภาวิดา อะไรนะ โอเคครับ รับเลยครับ คุณสุภาวิดาครับ รับเลยครับ เขาตอบนามสกุลเราถูก ถือว่าผ่าน คุณวันดี วันดีครับ คุณวันดี บัว คุณวันดีบัวพิมพ์ อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ไปต่อเลยนะ คุณวันดี บัวพิมพ์ ไปแล้วนะ มาแล้ว โอ้โห ขอเลขท้ายสองตัวเบอร์โทรหน่อยฮะ52รับเลย ต่อไปคุณสมบัติ สมบัติวัด สมบัติครับ คุณสมบัติวัฒนา วัฒนาอะไรครับ โอเคโอ้โหตอบคำถามเก่งทุกคนเลย ไปต่อครับกับเก้าอี้แคมปิ้ง2รางวัล เด็กหญิง หนึ่งฤทัย ชันกระโทก อ๋อ รอบนี้ลูกสาว อ่ะ มารับเลยครับ มารับเลย ฮะ ก็คุณแม่มารับแล้ว นี่ อันนี้คุณลูกได้ไง เออ นี่ตัวตนก็ยกอุ้มมาขนาดนี้ไม่ให้ได้ไง คุณสมหมาย จันสมดี สมหมายมีหลายสมหมายหน่อย อยู่ไหมครับ อ๋อ อยู่ครับ เบอร์โทรสองตัวสุดท้าย โอเค รับไปเลย 68 ตอบคำถามเก่งทุกคนเลย คุณอรสาครับ คุณอรสาครับ ทินปราณี อยู่ไหมฮะ คุณอรสาอยู่ครับ ขอเบอร์โทรสองตัวสุดท้ายเลยครับ อะไรนะ 54 รับเลย เก่งมาก คุณธนวัฒน์ครับ นามสกุล เฮ้ย รับไปเลย รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ชื่อผมเอง เอา รับรางวัลเลยครับ รับเลยครับ เอาให้อันไหน ไหน นู่น นู่น คุณธนวัฒน์ โอ้โห นั่งเฝ้าตั้งนาน ได้สักทีเนาะ เออ ได้สักที ได้สักที ตกใจหมด ผมเองครับ เด็กชายธนาทิพย์ ธนาทิพย์ ธนาทิพย์ ไทยตะขบ อยู่ไหมฮะ คนปักธงชัยเนี่ยนี่ เราปิดรับแล้ว โอ้ย อยู่นี่ เฝ้าตั้งนาน ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก อ๋อ ชื่อกาย เขาวงเล็บมาด้วย ชัดเจนนะครับ ชื่อกายนะฮะ รับเลย ไปต่อครับ อีกรางวัล ใกล้ใกล้หมดแล้ว เราเรียงมาเลยนะ โอ้โห มี คุณสมปอง เขียนมาหลายชื่อเนาะ เบอร์โทรสองเบอร์สุดท้ายครับ เบอร์โทรสองเบอร์สุดท้ายครับ
สมปองอะไร
ไม่รู้ไง เผื่อมีหลายสมปอง 828 ใช่ไหม แล้วใครผู้บอก 828 เราต้องฟังกันเลย อ๋อเหรอ โอเครับไปเลย มา ไปต่อ โอเค นู่น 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 คุณงาม จันจิรา อยู่ไหมครับ ร้องดังหิ้วเลย คุณงาม อ๋อ มาแล้ว รู้เลย รับเลยครับ คุณงาม หูฟังครับผม ไปต่อครับ คุณศรีไพร นามสกุลอะไรครับ อ๋อ วิ่งมาตกใจหมด ไม่ใช่ คุณศรีไพรอยู่ไหมฮะ คุณศรีไพร นามสกุลอะไรครับพี่ โอ้โห รับเลย ตอบเก่งมาก คุณวันชนะ วันชนะ ศรี วันชนะ ศรีสุข อ๋อ อยู่ข้างหลังกำลังมา ไปต่อเลยครับ ใช่ไหม คุณจรัญ คุณจรัญ เบอร์โทรสองตัวสุดท้ายเบอร์อะไร เฮ้ย ถูก เก่งอีกแล้ว สุดยอด รับเลยครับ เราจะแจกอย่างไวเลยครับ ไปต่อเลย คุณ เฮ้ย ซ้ำ คุณสัสิการ ช่วงชัย ใช่ไหม ซ้ำ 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 ใครอ่ะ เขียนเก่งเลยนะ นามสกุลนี้ คุณณที ปลังกลาง อันนี้ไม่คุ้นเลยฮะ รับเลยนะ เบอร์โทร ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ คุณนิด เขียนมาด้วยนะครับ ว่าคุณนิด นายา เขียนมาอย่างนี้เลย นายามีไหมฮะ อ๋อ นายาวิ่งมาแล้ว อ๋อ นายาอยู่ทางนี้นะฮะ ไปต่อเลยนะฮะ น่าจะมีนายาเดียวนี่แหละ นลิศลา นามสกุลอะไร ไม่ใช่ แสดงว่าชื่อนลิศลามีหลายคนครับ มีอีกไหม มีอีกหรือยัง นามสกุลอะไรครับ เราอะไรนะ นามสกุล ไม่เอา เอาเบอร์โทรสองตัวสุดท้าย โอเค รับไปเลยครับ ผมมีคำว่าเรานำหน้าละ ใช่ละ ทิติพงษ์ เกตสำโรง ผม เบอร์โทรสองตัวสุดท้ายเบอร์อะไร โอ้ย ถูกต้อง เก่งอีกแล้ว แจกเลย ไปต่อเลยนะ โอ้ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ เห็นเลย เห็นเลยนะ ช่อเพชร คานงาน คานงามอะไรเนี่ยใช่ไหม ซ้ำนะ ซ้ำนะ โอเค ผมมีพยานนะ ผมมีพยาน พยักหน้ากัน คุณจันเพ็ญ อุ้ย นามสกุลเจ้าของหมู่บ้านเลยนะ พวงประจำ อยู่ไหมฮะ คุณจันเพ็ญ พวงประจำ นามสกุลผู้ใหญ่นวลของเรา โอ้ อยู่ใช่ไหมฮะ อยู่ รับไปเลย คุณจันเพ็ญ สรวิทย์ สรวิทย์ คุณสรวิทย์รวบกระโทก อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ไปต่อเลยนะ คุณสรวิทย์ อ๋อมาสิครับ มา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  มามาแล้วทางนี้ลูก มา ถ้าได้เป็นเด็กผู้ชายเราให้สเก็ตบอร์ดไปเลยจบๆ ไปต่อเลยครับ คุณ จักรพัฒน์ สุขสนิท คุณจักรพัฒน์ครับ อยู่ไหมฮะ คุณจักรพัฒน์ ใช่ไหมลูก เฮ้ยตัวนี้ จะถามเบอร์โทรก็ไม่ได้ น่าจะมั่นใจแล้วแหละ มารับเถอะเนาะ นะ นามสกุลอะไรนะลูก สุขสนิท เอาไปเลย ไปต่อเลยครับ คุณไอดิน สองเบอร์สุดท้ายเบอร์อะไร แม่นมาก รับไปเลย ต่อไป โอ้โหไอดิน ไอดินเขียนเก่งเหมือนกันนะเราสองใบติดเลยนะ ไปต่อ คุณเปิ้ล มีกี่เปิ้ลครับ อยู่ตรงนี้มีกี่เปิ้ล มีกี่เปิ้ล ชื่อแม่หนู สามตัวสุดท้ายเบอร์โทรแม่เบอร์อะไร เก่งมากคุณเปิ้ลเอาไปเลย666รับไปเลยครับ ข้าวเหนียว20 โล เอามาแลกได้รางวัลเป็น3 ชิ้นแล้วนะ เออ คุณเมธี เออเมธาวะเมธาฟ้าแป๊บๆมาไหมเนี่ย คุณกวิน แก่นกระโทกซ้ำไหมไม่ซ้ำเนาะ คุณกวิน แก่นกระโทก อยู่ไหมฮะ คุณกวินฮะ อยู่ยกมือหน่อยอ๋ออยู่นะครับ เบอร์โทรสองตัวสุดท้ายหน่อยพี่ อะไรนะ81เอ้ย ถูกครับ ไปต่อครับ รับรางวัลเลยครับ มาจับครับ โอ้โห ข้างล่างไหม คุณต้อย คุณต้อย คุณต้อยอยู่ไหมฮะ คุณต้อยฮะนพประโคนหรือเปล่า ใช่ไหม คุณป้าต้อยนี่เองนะ คุณต่อยใช่ไหม เออ คุณต่อยสิใส่ไม่โทรมา โอ้โห นี่ยาวเลย อ๋อเหรอ แกชื่อต้อยแล้วใครไปเรียกแกต่อยเนี่ย คุณดาวครับอยู่ไหมฮะ คุณดาว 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 เอ้า ลูก อยู่ไหม อ๋อ อยู่ข้างหลัง แม่มาเดี่ยว ฮะ เฮ้ย มีสองดาว เดี๋ยวนะ เอาละ เขียนเบอร์โทรมาไหม แสดงว่าไม่ใช่ อันเนี้ยไม่มีดาวอะไรเลยนะ ดาวล้วนๆ คุณวาริน ใกล้หมดยังจะถึงมอไซค์ยังเนี่ย คุณวารินอยู่ไหมฮะ คุณวาริน เต้นปัก ใช่ไหมฮะ ปักตัวอะไรกันลันนะ อ๋อ เต้นปักสี ผมอ่านผิดเอง ขอโทษครับ ไปต่อเลยครับ น้องแทน น้องแทน น้องแทนอยู่ไหมลูก น้องแทนไหนลูก เขียนมาแต่น้องแทนเลยมีแทนอีกไหม มีกี่แทน ถ้ามีแทนเดียวอ่ะรับไปนะ ไม่รู้ว่ารางวัลต่อไปมีอะไร เอาละมีกี่แทนนะวะวุ่นละ เนี่ยลายมือใครใครเป็นเจ้าของ ใช่ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ใช่ไหม แทนทอทหารโอเค อ่ะรับของขวัญเลยอ่ะเป็นต่อไปที่ไหนเป็นตุ๊กตาใช่ไหมโอเครับตุ๊กตาเลยครับ อ้าวต่อไปข้าวโอ้โหนี่แหละ20รางวัลมาเขา อ่ะแจกข้าวไปเลยนะครับ ผู้โชคดีรับข้าวสารไปสสิธรโอ้ยสามแมว คุณอภิวัฒน์ คำอภิวัฒน์อยู่ไหมฮะคุณอภิวัฒน์ฮะ นามสกุลอ่านยากเลยฮะ โอเคครับรับเลยครับคำลือชาครับ อ่านเก่งมาก คุณ จุ นามสกุล จารุ สิริโรจน์ จารุสิริโรจน์อยู่ไหมฮะ อยู่นี่เอง เอาข้าวเหนียวไปเลยครับ คุณจุอะไรนะ โอเคครับ เด็กชายธนวัฒน์ จันทวงศ์ ผมครับรับเลยครับข้าวเหนียวครับ ไปต่อครับคุณสิริ รัศมีครับ อยู่ไหมฮะ ต้องอยู่ดิเนาะ ต้องอยู่คุณสิริรัศมีฮะ ใกล้แล้วใกล้จะได้แจกมอเตอร์ไซค์แล้ว อยู่ไหมฮะคุณสิริแล้วอยู่รับไปเลยครับผม อ๋อ คุณ ว้าวเลยคุณแดง คุณแดง คุณแดงครับ เขียนมาคุณแดงอย่างเดียวเลย แต่มีเบอร์โทรนะคุณแดงมีไหม คุณแดงอยู่ไหมฮะ ถ้าคุณแดงอยู่ มารับเลยนะฮะ สิริวิมล จิต จันทึก อยู่ไหมครับ สิริวิมลจิตจันทึก อันนี้คุณอะไรเอ่ย โอเคครับ คุณณลิศลา คุณไหม เลาหะภูล คุณไหม เลาหะภูลทรัพย์ ซ้ำใช่ไหม ข้าม เอา กลาง น้ำเสงี่ยม ปังกลาง เดี๋ยวเข้าแจกกล่องสุ่มแล้ว FC กล่องสุ่มเลย ดีใจมากที่มีกล่องเดียวเลย คุณโอลิฟ อยู่ไหมฮะ เก่งนะเนี่ย เขินเลยอ่ะ อ่านบ่อยนี่ ออกสื่อบ่อยนี่เริ่มเขินเลย มาพักออกไปเองแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขารู้ คุณ โอ้โห โอ้โห ว้าวุ่นเลย โอ้โห จำลอง นามสกุลอะไรฮะ อะไรนะ ครับ รับเลยครับ คุณขวัญสุดาครับ เมื่อกี้คุณมด อันนี้ ฮะ อ๋อ น้องเพชรเขียน ครับ ให้น้องเพชรไปเนาะ ข้าวเหนียวไป คุณมะเดี่ยว คุณมะเดี่ยว มาเลยครับ หมด ถ้าข้าวหมดแล้วบอกด้วย คุณไพลิน ทองสุขนอก ไม่รู้ว่าข้าวอะไรนะฮะ เขาน่าจะเขียนไว้อยู่ คุณไพลินมาแล้ว ไปต่อเลยครับ คุณหวิน ม่วงพะเนา โอ้ อยู่นี่ อ่ะ มารับเลยครับ คุณดำ ไม่เกิน 4 ทุ่มได้มอไซค์กันแน่ ตอนเนี้ยจะหมดแล้ว ของรางวัลเราจะหมดแล้วนะฮะ คุณดำ คุณดำ อ๋อ คุณดำมาแล้ว นู่น คุณดำ เสื้อสีฟ้านะ คุณดำ นายมนพาลี อยู่ไหมฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้างบ้านจะสงสัยว่าเราทำอะไรกัน ตอนนี้เราแจกรางวัลอยู่นะฮะ เรากำลังแจกรางวัล เรากำลังจะแจกมอเตอร์ไซค์นะครับ กับงานคริสต์มาสที่คริสตจักรเสิงสางเด้อ นายมนพาลี มารับแล้วนะครับ ไปต่อครับ ข้าวหมดแล้วบอกด้วย คุณชวินรัตน์ ประภา มารับรางวัลด้วยนะครับ เรากำลังแจกของขวัญนะครับ ให้มอบของขวัญให้กับชาวเสิงสางนะครับ ของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ ต่อไปครับ คุณสมปอง จำนงทรัพย์ ใช่ใช่ไหม อ๋อ ผ่านแล้วเนาะ มือก็ไม่มีอะไรถือ <laughs> รอมอไซค์แล้ว มอไซค์ไม่ได้นะ ใครได้ไปแล้วมอไซค์บอกเลยนะ ไม่ได้แล้วนะ คุณสำลี ณ สุโห คือไอ้การเขียนมาหลายใบ ถ้าจับได้ใบเดียวนี่ถือว่าหมานแล้วนะ ถ้าจับได้เกินใบเดียวนี่เขินเลยนะ เด็กชายกนกกร สิทธิ